Magic Keyboard ทางเลือกจาก ESR รุ่น Ascend ตัวนี้เป็นคีย์บอร์ดเคสที่ปรับองศาก้มเงยได้อิสระมากที่สุดเท่าที่ผมเคยเห็นมา ปรับได้เยอะกว่าของ Apple อีกนะครับ และที่สำคัญมันเป็นเคส 2 ชิ้นที่สามารถถอดออกจากตัวคีย์บอร์ดได้ ถ้าเกิดเราอยากใช้งานแบบแท็บเล็ตทั่วๆไป โดยที่ตัว iPad ก็จะยังมีเคสกันกระแทกอยู่อีกชิ้นหนึ่งด้วยนะครับ ก็คือเหมือนซื้อ 1 แต่ได้ 2 ทั้งตัวคีย์บอร์ด แล้วก็ iPad Case ตัวนี้ น้ำหนักส่วนที่เป็นคีย์บอร์ดจะอยู่ที่ 791 กรัม และถ้ารวมกับ iPad ที่ใส่เคสที่เขาให้มาด้วยนะครับ ก็จะเป็น 1,591 กรัม feeling ของตัวคีย์ดีมากๆ แล้วก็เป็น backlit key ที่เปลี่ยนสีได้ 7 สี ปรับความสว่างได้ 3 ระดับ แต่ถ้าเราใช้งานโดยที่ไม่เปิด backlight เนี่ย เขาเคลมว่าสามารถใช้งานได้นานถึง 180 ชั่วโมงเลยนะครับ จุดแข็งของคีย์บอร์ดเคสจาก ESR ตัวนี้เมื่อเทียบกับแบรนด์อื่นๆ ก็คือตัว trackpad ที่ไม่ว่าเราจะกดลงไปตรงจุดไหนเนี่ย ก็จะรู้สึกถึงการคลิกที่สม่ำเสมอ แล้วก็มีความแน่นพอสมควรเลย Build Quality โดยรวมถือว่าดีมากๆ แล้วก็เวลาเราพับปิดเนี่ย ก็จะมี flap ตรงนี้สำหรับกัน Apple Pencil ตกด้วยนะครับอ๋อแล้วก็คีย์บอร์ดเคสตัวนี้เราสามารถใช้งาน iPad แนวตั้งแบบนี้ได้ด้วยครับสำหรับอุปกรณ์ที่ผมพูดถึงทั้งหมดในคลิปนี้เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ให้ที่ใต้คลิปครับ